สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องของผมนะครับช่องเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแนวทางการจัดแฟนตาซีนะครับก็เริ่มกันเลยนะครับฟุตบอลเตะวันเสาร์คู่แรกตอน 1 ทุ่มครึ่งเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลตัวเจ็บนะครับซิตี้ขาดแน่ๆนะครับควินเดอร์บอยมาเตโอโควาซิชจอห์นสโตนมาเทอุสนูนเยส เช็คฟิต3ตัวนาธานอาเก้เอนเดอร์สันโมราเรสผู้รักษาประตูแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ อันเดอร์สันโมราเลสกับฮาแลนด์ผมมองว่าผ่านได้ลงแน่ๆนะสองตัวนี้ความคิดผมอะชัวร์ละได้ลงแน่ๆครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็เตียโก้คันตาล่า แอนดรูโรเบอร์สันเคอร์ติสโจนพวกนี้เจ็บนะครับเช็คฟิต แบบเหนื่อยๆเลยนะครับก็โคนาเต้โจโกเมสแล้วก็และแอนกาเฟนเบิร์ก คู่นี้ ทัศนะของผมส่วนตัวนะครับ เกมใหญ่แบบนี้นะ ซิตี้เล่นในบ้านด้วยนะครับเล่นด้วยระวังแน่ๆนะครับผมว่าซิตี้จะไม่ผลีผลามบุกแหลกนะครับก็อาศัยความแน่นอนในการเล่นของซิตี้แหละเราเห็นชินตาครับเวลาเกมใหญ่ ซิตี้เน้นการจ่ายบอลไปมาที่แม่นยำนะครับแล้วก็หาพื้นที่หาข้อสุดท้ายจบส่วนลิเวอร์พูล ทรงนี้ น่าจะรับในแดนนะความคิดผมนะก็ press ในแดนตัวเองนะครับรอซิตี้จ่ายบอลพลาดแย่งบอลได้แล้วก็เล่นโต้กลับเร็วนะครับคงไม่กล้าขนาดไป press ถึงหน้าประตูซิตี้นะความคิดผมนะครับส่วนตัวผมคิดแบบนั้นนะ เกมคู่นี้ผมมองว่าอึดอัดนะผมมองว่าอึดอัด ไม่คิดว่ายิงกันเยอะส่วนตัวก่อนเลยนะครับผมมองว่าคู่นี้ยิงกันไม่เยอะนะครับคือซิตี้ คือปกติลิเวอร์พูลเล่นกับซิตี้นะครับเกมมันไม่ได้ขาดอยู่แล้วนะครับแต่ลิเวอร์พูลจะแพ้อะไรแพ้ความจ่ายบอลอันเฉียบขาดของควินเดอร์บอยนะครับนัดนี้ เดอะบอยลงไม่ได้นะครับแน่นอนว่าช่องว่างความห่างที่ลิเวอร์พูลเคยตามซิตี้ระหว่างเวลาที่เจอกันนะครับมันก็จะแคบลงบวกกับ ถ้าฮาแลนด์ไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับมันก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีรูสู้ซิตี้ได้มากขึ้นนะครับในความคิดผมแน่นอนลิเวอร์พูลมาเยือนมันเป็นรองซิตี้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าวินาทีนี้ ในพรีเมียร์ลีก 20 ทีมหากซิตี้ top form แล้วจะมีทีมใดทีมหนึ่งนะครับที่ เล่นกับซิตี้ได้สูสีสุดผมว่าทีมนั้นคือลิเวอร์พูลนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเด็กหงส์แล้วจะมาอวยนะผมมองว่าลิเวอร์พูลนี่แหละ เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้มากที่สุดแล้วนะครับ เกมแบบนี้ ผมมองว่ายิงกันไม่เยอะนะครับผมมองว่า โอกาสยิงกันทั้งสองฝั่งมีกันไม่มากครับวัดกันที่ความเฉียบคมแน่นอนว่าลิเวอร์พูลตัวจบก็มีคมๆเยอะพอสมควรนะใช้คำว่าตัวจบเยอะคมไม่คมอีกเรื่องนึงนะครับ เกมแบบนี้ผมมองว่าสูสีกันแบบสุดๆนะครับออกมาแล้วด้วยความที่ซิตี้ไม่มีเดอะบอยบวกฮาแลนด์ไม่เต็มร้อยนะครับ เกมออกมาเบียดเบียดคู่นี้ถ้าผมฟันธงผมมองว่าจบเสมอนะครับ 0-0 1-1 ประมาณนั้นแต่ถ้าชี้ชัด ฟันธงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งว่าทีมไหนจะชนะผมมองว่าซิตี้มีโอกาสชนะมากกว่าลิเวอร์พูลแต่ชนะก็ชนะไม่ขาดในกรณีที่ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเช่นพวกโดนใบดงใบแดงมานะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ออกเบียดซิตี้ออกเบียดชนะหรือหลุดเสมอ มาถึงแฟนตาซี ก็มาขนาดนี้นะครับมองว่ายิงกันไม่เยอะเพราะฉะนั้น ฮาแลนด์กับซาร่าส่วนตัวผมนะผมว่าจะไม่ใส่เลยนะครับในทีมของผมและจัดในแฟนตาซีผมจะไม่ใส่เลยผมมองว่า week เนี้ยผมมีทีมส่วนตัวของผมที่ผมมองว่าตัวเล็กมีโอกาสทำคะแนนมากกว่านะครับฮาแลนด์ซาร่าผมไม่เลือกเลยนะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกคนใดคนหนึ่งระหว่างฮาแลนด์กับซาร่า ผมเลือกซาร่านะผมมองว่าซาร่ามีโอกาสอยู่เต็มเกมมากกว่าฮาแลนด์นะครับแม้มองว่าโอเคลิเวอร์พูลมีโอกาสแพ้มากกว่าซิตี้ก็จริงนะครับแต่ผมมองว่าฮาแลนด์สภาพร่างกายไม่ร้อยแบบนี้ ในเขตโทษ กินฟานไดไม่ได้ง่ายๆนะครับขออย่างเดียวแบ็กสองฝั่งของลิเวอร์พูลอย่ามึนอย่าเหม่อแค่นั้นเองนะครับผมมองว่าเกมออกมาสนุกสูสี ก็จบผ่านคู่แรกไปคู่ที่2เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับบอร์นมัธนะครับเชฟยู2นัดเก็บได้4แต้มเลยนะครับก็ถือว่าดีขึ้นมานะส่วนบอร์นมัธนัดล่าสุดอัดนิวคาสเซิลไป0ด้วยฟอร์มการเล่นที่เยี่ยมมากๆเยี่ยมแบบสุดๆไปเลยนะครับโอเคนัดนั้น นิวคาสเซิลตัวเจ็บเยอะบวกกับสภาพร่างกายไม่ดีแต่คุณต้องให้เครดิตบอร์นมัธด้วยนะครับคือ เขารู้ว่านิวคาสเซิลเป็นแบบนี้นะครับสภาพร่างกายไม่ดีเขาก็วางบอลผ่านเลยครับวางบอลภูมิ bomb เข้าไป bomb เข้าไป bomb เข้าไปอาศัยบอลโยนนะครับข้ามลายกองหลังเข้าไปคือมีวิธีการเล่นที่จะเอาชนะ นิวคาสเซิลได้นะครับแล้วก็ทำได้ดีทำได้ยอดเยี่ยมมากวันนี้แม้จะมาเยือนเชฟยูนะครับผมมองว่ารูปเกมจะคล้ายแบบนั้นเกมจะออกมาสูสีนะครับสองฝั่งโยนเข้าหากันแต่ แนวรุกนะครับผมมองว่าบอร์นมัธมีโดมินิกโซลันกี้นะครับผมมองว่าตัวนี้พึ่งพาได้ในยามคับขันนะแล้วผมมองว่าโซลันกี้จะเป็นหนึ่งในตัวละครลับของแฟนตาซี week นี้ได้เหมือนกันนะครับคู่นี้ผมมองว่าบอร์นมัธอย่างแย่แค่เสมอ มีโอกาสบุกไปชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับในแฟนตาซีผมขอเลือกโดมินิกโซลันกี้ครับ ถัดไปเป็น Nottingham Forest เจอกับไบรตันไบรตันตัวเจ็บนะครับแดนนี่เวลเบกซอรี่มาโทริโอเอนซีโซทาริกลามตี เพวิตเอสซูพินานเจมมิลเลอร์ลูอิสดัง อีวานเฟอร์กูสันก็มีโอกาสไม่ได้ลงอีกนะครับโมฮัมเหม็ดดาฮูดติดโทษแบนบวกคาอุรุมิโตมะ ที่พูดมานะครับเป็นนักเตะที่เป็นตัวจริง 1 2 3 4 5 6 6ถึง7 คนแล้วนะครับกลุ่มนี้นะครับเป็นนักเตะ11ตัวแรก ที่ เดเชบี้ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับขาดไปขนาดนี้ผมบอกนะครับเจ็บขนาดนี้คงจะไม่ไหวนะครับคงเลือกไม่ได้ผมมองว่า คือทีมฟุตบอลทีมหนึ่งถ้าหลังกลางหน้าขาดทุกส่วนพร้อมๆกันแบบนี้มันจะเหมือนนิวคาสเซิลวันเจอบอร์นมัธนะครับให้คุณเป็นทีมใหญ่ทีมเก่งยังไงนักเตะคุณไม่พร้อมนะครับ ไปเจอเกรดระดับพรีเมียร์ด้วยกันนะครับไม่ได้ไปเจอพวกยูโรปาลีกหรือไปเจอฟุตบอลEFL คัพเจอลีก2ลีก3นะครับถึงจะเอาตัวรอดได้ผมมองว่าเสร็จไบรตันไม่รอดครับแพ้แน่ๆความคิดผมนะผมมองว่าแพ้ฟอเรสต์เลยนะครับ คือ11ตัวจริงมันแทบจะไม่ลงเล่นด้วยกันเลยนะครับคือตัวที่ต้องจัดไปวันเจอฟอเรสต์เนี่ยผมมองว่า จะมีสักกี่นัดนะครับที่11ตัวเนี้ยจะลงเล่นพร้อมกันนะครับผมมองว่า มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีจริงๆนะครับผมมองว่าไม่น่ารอดดีไม่ดีนะที่ทำฟอเรสต์จะเก็บ clean sheet ให้ได้ด้วยนะครับคู่นี้ ผมชอบฟอเรสต์ครับผมมองว่าฟอเรสต์ชนะเลยในแฟนตาซีมันใส่ยากนะผมมองว่าถ้าจะลุ้นเอาเหนือๆเลยนะใส่หลังฟอเรสต์ไว้ผมมองว่าได้ลุ้นนะครับแนวรับฟอเรสต์ผมมองว่าได้ลุ้นเก็บ clean sheet ได้เหมือนกันสำหรับคู่นี้ ถัดไปเป็นเบอร์ลี่เจอเวสต์แฮมเวสต์แฮมเจ็บ2ตัวเป็น2ตัวเป้งๆซะด้วยนะครับมิเกลอันโตนิโอกับจอร์ดโบเวน เบอร์ลี่เจ้าบ้านแพ้ลวดมา6นัดแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกแพ้ลวดมาเลย6นัดนะครับไม่ต้องบ่งบอกเลยว่าไม่ต้องถามเลยว่าเบอร์ลี่ on ขนาดไหนนะครับเจอกับเวสต์แฮมที่4นัดหลังชนะมา3นัด ถือว่าแข็งถือว่าดีนะครับแนวรุกยิงประตูได้ต่อเนื่องเสียดายนะมันติดตรงนิดเดียวครับตรงจอร์ดโบเว่นกับมิเกลอันโตนิโอลงไม่ได้ คือขาด2ตัวนี้ผมมองว่ามันสำคัญจริงๆนะครับมันทำให้แนวรุกของเวสต์แฮมมันก็ต้อง drop ลงไปแล้วครับโอเคตัวอื่นอาจจะทดแทนขึ้นมายิงประตูได้บ้างครับแต่แน่นอนว่าประสิทธิภาพมันขาดหายไปค่อนข้างชัดเลยนะครับ คู่นี้สุดท้ายแล้วแม้เวสต์แฮมจะขาด2ตัวลูกสำคัญนะแต่ด้วยความอ่อนความอุดดี้ของเบอร์ลี่นะครับก็จะทำให้เวสต์แฮมมีโอกาสบุกมาชนะได้มากกว่าอยู่ดีนะครับ นักเตะในแฟนตาซีที่น่าเลือกผมมองว่าหลังเวสต์แฮมน่าเลือกนะเลือกง่ายด้วยนะครับหลังเวสต์แฮมมันเลือกง่ายโอกาสโดนแกงค่อนข้างน้อยและได้ลุ้น clean sheet ด้วยหลังเวสต์แฮมเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าเลือกใน week นี้สำหรับแฟนตาซีราย week นะครับผมแนะนำเลยหลังเวสต์แฮม ส่วนแนวรุก ชัดๆมันก็ต้องเจมส์บอร์ดเพานะครับหรือเป็นลูคัสปาเกตาตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ตามนั้น เสาร์4ทุ่มอีกคู่หนึ่งลูตันเจอคริสตัลพาเลซลูตันเตะมา12นัดชนะนัดเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญ12นัดเสียประตูแม่งทุกนัดนะครับลูตันไม่มี clean เลย12นัด ชนะนัดเดียว clean sheet ไม่ได้สักนัดเลยนะครับเจอกับคริสตัลพาเลซดูผ่านๆนะครับพาเลซเนี่ยเหมือนจะเป็นทีมลุ่มๆดอนๆนะครับแต่เราไปเก็บรายละเอียดมาใน 12 นัด คริสตัลพาเลซเก็บ clean sheet ได้ 5 นัดเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับไม่ต้องมองทีมเล็กเนี่ยเอาแค่โดยรวมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก20 ทีมพาเลซเก็บได้ 5 จาก 12 นัดนะครับถือว่าเก็บได้เยอะมากเลยและใน 5 นัดเป็นการเก็บ clean sheet ในการเล่นทีมเยือนถึง 3 นัดนะครับเพราะฉะนั้นบอกมาขนาดนี้ บอลคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรให้มันเยอะนะครับสถิติมันชัดเจนฟอร์มการเล่นมันชัดเจนอย่างนี้ผมมองว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมันแผงนะครับผมมองว่าใส่หลังพาเลซบวกเอเบเนเซ่เอเซ่นะครับลุ้นจุดโทษผมมองว่าเป็น pattern ที่น่าใส่นะครับหลังพาเลซ2ตัวบวกเอเซ่นะครับคิดว่าเป็นแบบนั้นเลย ลุ้นแต้มโบนัสได้ทั้งแนวรับแนวรุกทั้งเอเซ่เลยนะครับคู่นี้พาเลซ จะบุกมาชนะลูตันแบบไม่เสียประตูในความคิดของผมนะครับ ถัดไปวันเสาร์4 ทุ่มคู่ใหญ่อีกคู่หนึ่งนะครับนิวคาสเซิลเจอเชลซี นิวคาสเซิลขาด ขึ้นมาก่อนครับซันโดโตนาลี่ติดโทษแบนจาคอบเมอร์ฟี่แดนเบิร์นคาลัมวินสันทดสอบความฟิตไม่น่าผ่านสเวนบอตแมนลงไม่ได้ ฮาวิบาลงไม่ได้แมตต์ทาเกตแบ็กซ้ายสำรองก็ลงไม่ได้นะครับเช็คฟิตหนักๆอีก3ตัวเป็นฟาเบียนแชร์มิเกลอาร์เมรอนอเล็กซานเดอร์อีซัก หนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับส่วนฝั่งเชลซีก็ตัวเจ็บเดิมๆนะครับเบนชิเบลเวดี้ฟอร์ฟาน่าแทฟโฟชาโลบาแล้วก็เป็นลวีคอเวลทดสอบความฟิต ที่มีดีก็คือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูทดสอบความฟิตแล้วมีโอกาสลงเล่นได้อาจจะมีรายชื่อเป็นตัวสำรองได้นะสำหรับเอ็นคุนคูนัดนี้ คู่นี้ เจ็บเยอะทั้งคู่แต่เชลซีมันเจ็บมานานแล้วนะครับเป็นตัวเจ็บเก่าๆเจ็บตั้งแต่นัดแรกๆของฤดูกาลโปเชติโน่หาตัวแทนตัวตายตัวแทนลงได้แล้วนะครับฟอร์มหลังก็ดีขึ้นด้วยส่วนนิวคาสเซิลเจ็บแบบเจ็บจนทนไม่ไหวนะครับเจ็บจนทนไม่ได้เลยคือนักเตะมันเจ็บขนาดนี้ครับเห็นชัดๆวันเจอบอลสมัตนะครับล้าด้วยเจ็บด้วยรูปเกมออกมาโดนบอลสมัตยิงเกือบ20 ครั้งนะครับคือแม้จะเป็นทีมใหญ่แต่นักเตะมันไม่พร้อมลงเล่นนะครับมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ คือหลังนิวคาสเซิลเนี่ย หลักๆตัวหลัก4ตัวที่เรานึกภาพนะครับมันเจ็บไปแล้ว 2-3 ตัวแน่ๆนะครับตัวสำรองที่ควรจะต้องเล่นก็เจ็บอีกนะครับ หลังเอาใครมาเล่นมันก็ไม่คลิกกันนะครับคืออารมณ์ประมาณว่าไม่ได้เล่นร่วมกันเลยนะครับแม้จะมีโอกาสซ้อมกันแต่ประสิทธิภาพในการยืนตำแหน่งมันก็ไม่ดีเท่ากับตัวจริงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมาขาดพร้อมๆกันแบบนี้ยุ่งครับหลังรั่วกลางไม่พร้อมหน้าไม่มีนะครับเกิดอิซักกับ คาร์ลมิซันลงไม่ได้ทั้งคู่อีกเหมือนนัดเจอบอร์นมัธก็ต้องเอากองหน้าเอากองกลางมาเป็น false nine ฟุตบอลมันก็เล่นกันไม่ดีเล่นกันไม่ได้นะครับผมมองว่าฟุตบอลแบบนี้เวททีมใหญ่ไล่เลี่ยกันนะครับทีมหนึ่งพร้อมกว่าอีกทีมหนึ่งไม่มีความพร้อมเลยสภาพความพร้อมไม่มีนะครับผมมองว่า เชลซีจะบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้เลยนะครับไม่ผมมองว่าไม่ใช่เชลซีจะไม่แพ้ผมฟันธงไปเลยว่าเชลซีจะชนะนิวคาสเซิลนะครับแนวรุกเชลซี เลือกมา1คนสเตอร์ลิงพาเมอร์ หรือนิโคลัสแจ็กสันก็ได้นะครับส่วนแนวรับเชลซีเผลอๆยังใส่ได้เลยนะครับวินาทีนี้เชลซีแนวรับไม่ต้องกลัวโดนแกงนะครับโก กองหลัง2ตัวคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟก็ใช้ตัวเดิมครับแบ็คลิเจมก็เป็นตัวจริงได้นะครับบวกไอ้คูคูเรย่าเลือกง่ายนะครับไม่ต้องกลัวโดนแกงแนวรุกหากผมเลือก1คนคือโคพาเมอร์มันฟอร์มดีนะแต่ใจผมชอบนิโคลัสแจ็กสันมากเลยนะคือไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยนะครับว่าในแฟนตาซีจะใส่นิโคลัสแจ็กสันคือผมไม่ชอบนักเตะตัวนี้นะ แต่ในเมื่อนิวคาสเซิล กองหลังมันเจ็บขนาดนั้นนะครับโซลันกี้เราเห็นมาแล้วนะครับกองหน้าตัวเป้าของบอลสมัตก็มีโอกาสยิงนิวคาสเซิลได้ค่อนข้างมากผมว่านิโคลัสแจ็กสัน เล่นแบบนั้นเก็บบอลแม้จะไม่ดีเท่าโซลันกี้แต่ผมมองว่าโอกาสยิงประตูมีแน่ๆครับด้วยความที่นิโคลาสไม่พร้อมขนาดนี้ได้แต่หวังว่าถ้าเลือกนิโคลัสแจ็กสันไปแล้วจะพอลุ้นทำคะแนนได้คู่นี้ผมมองว่าเชลซีชนะนักเตะในแฟนตาซีขอฉีกไปนิโคลัสแจ็กสันเลยครับจะเป็นตัวละครลับ1ตัวใน week นี้ วันเสาร์คู่ดึกเบรนท์ฟอร์ดเจออาร์เซนอล ตัวที่ลงไม่ได้นะครับของอาร์เซนอลก็เดวิดเลยานะครับก็ลงไม่ได้อยู่แล้วเจอทีมเก่ายืมเขามา แล้วก็เบนไวท์แล้วก็มาตินโอเดนกาต้องทดสอบความฟิต เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านกลับมาเก่งและแกร่งอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับอยู่ดีๆเหมือนจะ drop ไปแล้วก็กลับมาเก่งเลยนะครับเก่งพร้อมกับฟอร์มของไบรอันเอมบูโมเลย4นัดหลังชนะไป3แพ้นัดเดียวก็คือบุกไปแอนฟิลด์แพ้ลิเวอร์พูลที่เหลือเก็บได้หมดนะครับนัดนี้เจอกับอาร์เซนอลผมบอกเลยครับอาร์เซนอลไม่ง่ายไม่ง่ายเลยนะครับที่จะบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด เจอลูกหนักของเบรนท์ฟอร์ดเข้าไปอาร์เซนอลมีสิทธิ์พังมีสิทธิ์น็อกได้เลยนะครับส่วนแนวรุกอาร์เซนอลโอเคมันดีอยู่แล้วนะครับบูโยซาก้าอีกคนนึงผมมองว่าจะเป็นตัวจริงก็เรนโดทอสซานะครับมีโอกาสเป็นตัวจริงก่อนพวกกาเบรียลเฮซุสหรือ ไอ้ กาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับที่เดินทางไกลไปฟุตบอลเตฟโลกับบราซิลนะผมมองว่าทอสซาซาก้าจะเป็นตัวจริงก่อนแล้วมีโอกาสลุ้นทำประตูคู่นี้ฟันธงอย่างแรกนะครับผมมองว่ายิงกันเยอะ และ นักเตะที่น่าสนใจคู่นี้ผมจัดแพ็คคู่ไปเลยนะครับเอ็มบูโมบวกบูโกโยซาก้าผมมองว่ามีโอกาสทั้งคู่นะครับที่สำคัญเป็นตัวยิงจุดโทษทั้งคู่ด้วยนะครับมีโอกาสลุ้นจุดโทษได้ทั้ง2ทีมเลยคู่นี้ผมว่ายิงกันเยอะ ข้ามมาวันอาทิตย์เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแอสตันวิลล่าตัวเจ็บสเปอร์เพียบ ไล่ตัวเจ็บมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับเจมแมดดิสันริชาริสันคริสเตียนโรเมโรติดโทษแบน เยนบิซูมาติดโทษแบน เดซินี่อูโดกี้เจ็บ เพียบนะครับส่วนฝั่งวิลล่าพร้อมนะฟิตแค่แมตตี้แคสผมว่าลงได้ คู่นี้สเปอร์เจ็บเยอะนะครับเจ็บเยอะวันเจอวูฟสเปอร์เล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับนำแล้วพยายามอุดแต่พอวันนั้นนะครับสภาพทีมมันไม่พร้อมนะครับก็อุดแล้วไม่อยู่ของที่เคยทำได้กลายเป็นทำไม่ได้โดนวูฟยิง2ลูกท้ายเกมกลับมาแพ้เลยบอลนัดนี้เจอวิลล่าเหมือนเดิมครับผมมองว่าสเปอร์ทนวิลล่าไม่ได้ครับยังไงก็ต้องโดนวิลล่ายิงความคิดผมนะช่วงหนึ่งช่วงใน90นาทีสุดท้ายแล้ว เหมือนกับนิวนะสเปอร์คือกองหลังตัวกลางตายเกลี้ยงนะ3จาก4ลงไม่ได้นะครับต้องขยับตัวนู้นตัวนี้มาอุดแน่นอนว่าความสม่ำเสมอความแน่นอนในการเล่นไม่เท่าชุดใหญ่ตัวจริงอยู่แล้วผมมองว่าวิลล่ายิงได้แน่พอมาดูวิลล่าสังเกตมาตั้งใจมองวิเคราะห์มาเป็นอย่างดีวิลล่าเวลาเยือน มันเปราะบางซะเหลือเกินนะครับไม่เก่งเหมือนยามเล่นในบ้าน วันไปเยือนบทจะแพ้แพ้เลยแพ้ง่ายๆด้วยนะครับหลุดลุ่ยมีโอกาสให้คู่แข่งทำประตูได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับคู่นี้ผมมองเหมือนคู่อาร์เซนอลเบรนท์ฟอร์ดเลยผมมองว่ายิงกันเยอะ ผมว่ายิงกันเยอะ และ นักเตะที่ชอบนะครับก็โอลี่วัตกินอีกคนหนึ่งกลายเป็นชอบสุดเลยคือซนเฮืองมินนะคือแน่นอนว่าแนวรุกมันขาดทั้งริชาริสันขาดทั้งเจมส์ แมดิสันมันควรจะ ทำให้โอกาสของซอนเฮืองมินน้อยลงนะครับกับการผมกลับมองกลับกันนะครับถ้าวิลล่ามันมาหลุดลุ่ยเหมือนกับเวลาเยือนนัดอื่นๆนะครับถ้าสเปอร์ยิงประตูได้ภาพแรกนึกถึงเลยครับไม่ซอนเฮืองมินก็ยิงก็แอสซิสต์แหละผมมองว่าซอนเฮืองมินจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกของสเปอร์แบบสุดๆเรียกว่าแบกทั้งทีมเลยคู่นี้ผมมองว่ายิงกันเยอะนักเตะในแฟนตาซีก็เป็นโอลี่วัตกินบวกซอนเฮืองมิน อาทิตย์คู่ดึกเอเวอร์ตันเจอแมนยูแมนยูก็เหมือนเดิมนะครับเจ็บเยอะแยะไปหมดคาเซมิโลลิซันโดมาติเนสคริสเตียนอีริกเซน และสมุทฮอยลุนทดสอบความฟิตไม่ผ่านแล้วครับแล้วก็อีรอนวานวิซาก้าอันเดโอดาน่าผมมองว่าผ่านความฟิตได้นะครับแล้วก็ลุคชอทดสอบความฟิตเหนื่อยเจ็บเยอะขนาดนี้นะครับ ช่วงหลังเอเวอร์ตันน่าจับตามองอีกทีมนึงเลยนะครับอยู่ดีๆก็ดีขึ้นมา5นัดหลังแพ้นัดเดียวนะครับแพ้นัดเดียวเลยนะ5นัด แพ้ไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ที่เหลือ4นัด ไม่แพ้เลยนะครับ นะฟึบฟึบฟึบอ๋อไม่ใช่แล้วส่วนแมนยู5นัดหลัง ก็แพ้นัดเดียวนะแพ้ซิตี้นัดเดียวนะครับ 0-3 ที่เหลือก็เก็บชัยชนะได้แต่เป็นการเก็บชนะแบบหืดขึ้นคอทุกนัดเลยนะครับคือแมนยูเนี่ยผมดูก็บ่อยเกือบทุกนัดแต่ละนัดกว่าจะชนะได้มันเต็มกลืนแสนสาหัสทั้งรูปแบบการเล่นทั้งจำนวนประตูสกอร์ที่ออกมานะครับผมมองว่าฟุตบอลแบบนี้ มันจะชนะแบบนี้ทุกนัดไม่ได้นะครับคือฟุตบอลเนี่ยมันควรจะมีแมตช์ที่คุณเล่นดีและชนะคู่แข่งแบบ สบายๆสักนัดนึงบ้างไม่ใช่มันจะมาเบียดทุกนัด 4-5 นัดนะครับคือฟุตบอลแบบนี้เดี๋ยวมันต้องพลาดและผมมองว่านัดนี้แมนยูมีโอกาสพลาดให้เอเวอร์ตันแล้วครับคือเอเวอร์ตัน บอลมันกำลังดีขึ้นมานะครับวิ่งสู้ฟัดสไตล์นี้มีทั้งลูกบอลโด่ง ทั้ง ออกปีกคอร์สเข้ามาอะไรบอลแบบนี้นะครับแน่นอนว่าแมนยูมีโอกาสพลาดท่าเสียทีเลยความคิดผมนะผมมองว่าแมนยูจะไม่ชนะในการบุกไปเยือนเอเวอร์ตันนัดนี้นะครับ ในส่วนแฟนตาซีฮอยลุนลงไม่ได้ผมมองว่าใช้แรดฟอร์ดเป็นหน้าเป้านะดีกว่าไปใช้อังโตนี่มาซิยาลเล่นนะผมมองว่าแรดฟอร์ดมีโอกาสดันเป็นหน้าเป้า แต่ก็เท่านั้นครับผมมองว่ามันก็คงไม่ทำให้แมนยูดีขึ้นมาแบบเห็นได้ใช้แบบพลิกจากหน้ามือไปหลังมือนะผมมองว่า เต็มกลืนก็เบียดชนะหรือหลุดเสมอไปเลยนะในแฟนตาซีถ้าเลือกผมขอเลือกบูโน่ เฟอร์นันเดสดีกว่านะถ้าจะเลือกจริงๆนะผมมองว่าบูโน่มันยังพึ่งพาได้มากที่สุดในทีมแมนยูแล้วกันนะครับคู่นี้ ส่วนตัวผมไม่ได้เลือกใครเลยนะครับในแฟนตาซีคู่นี้ผมมองว่าแมนยูไม่ชนะครับ ปิดท้าย Monday Night วันจันทร์ตอนที่2ฟูแล่มเจอกับวูเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์ ฟูแล่มชนะนัดเดียวจาก6นัดหลังสุดเลยนะฟูแล่มฟอร์มหลุดไปเลยนะครับส่วนวูฟ6นัดหลัง แพ้นัดเดียวเลย ถือว่าฟอร์ม ผิดกันนะครับฟอร์มวูฟดีกว่า ตัวผู้เล่นคู่นี้ใกล้เคียงกันสุดๆนะครับใกล้เคียงกันมากในความคิดผมนะวูฟกับฟูแล่มตัวผู้เล่นถือว่าใกล้เคียงกันฟูแล่มได้เปรียบ ที่ได้เล่นในบ้านส่วนวูฟได้เปรียบตรงที่ฟอร์มหลังดีกว่าคู่นี้ ผมมองว่ามันเบียดกินกันไม่ลงนะครับกินกันไม่ลงเลยยิงกันน้อยด้วย ส่วนในแฟนตาซีแนวรุกไม่น่าเลือก แนวรับพอเลือกได้เหมือนกันนะใครเหงาเหงาใส่หลัง2ทีมเอานี้เอาไว้เลยนะครับแล้วก็ไปลุ้น clean sheet คู่สุดท้ายแนวรุกทำคะแนนแล้วแนวรับลุ้นทีมใดทีมหนึ่งหรือใส่2ทีมไว้ลุ้น 0-0 ก็เป็นไปได้คู่นี้ผมมองว่ายิงกันน้อยแนวรับพอเลือกได้ทั้ง2ทีมครับเอาไว้ลุ้นเป็นคู่สุดท้ายในแฟนตาซีจะได้ไม่เหงาแค่นั้นเองจบ มาถึงทีมของผมอยากจะบอกว่า week นี้มั่นใจในทีมที่จัดมากเลยไม่รู้เป็นอะไรนะไม่มีตัวใหญ่แต่กลับชอบนะครับ ของผมมาระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูเป็นอาเรโอล่าแล้วก็กองหลัง1ตัวเป็นวาดาเมียร์คูฟาว2ตัวนี้จากเวสต์แฮมแล้วก็2ตัวจากคริสตัลพาเลซนะครับเป็นโจคิมแอนเดอร์เซนบวกไทลิกมิเชลกลาง4ตัว บูกุโยซาก้า กับไบอันเอมบูโมอีกหนึ่งตัวเป็นอิบริเวเอเซ่แล้วก็กัปตันทีมวิ่งนี้ของผมซอนเฮืองมิน กองหน้า 3 ตัวเป็นโอลี่วัตกิน แล้วก็ 2 ตัวฉีกอย่างโดมินิกโซลันกี้กับนิโคลัสแจ็กสันก็จบนะครับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ช่วยกดติดตามคลิปเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลหน่อยนะครับ ผมจะพยายามหาข้อมูลมาทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับ